สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องเจ๊สวยรวยทรัพย์นะคะ วันนี้เราก็มีสูตรดีๆมาให้ดูกันอีกแล้วนะคะ เป็นสูตร สิบเก้า ประตูค่ะ รูดบนรูดล่างเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ เราอยู่กับเว็บสามารถเบ็ดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มีทุนที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท นี่ค่ะ เราก็จะไปกดที่ผลรางวัลนะคะ เลือกยี่กีหนึ่งสองสาม เราจะเทสสูตรรอบที่ ห้าสิบนะคะ ที่สูตรเขาให้ใช้เลขหลักร้อยของสามตัวบนนะคะ ไปกรอก นี่ค่ะ กรอกไปเลย ศูนย์นะคะ ผลที่ได้มาคือ สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ ในรอบที่ ห้าสิบเอ็ดนะคะ สี่เข้าบนค่ะ แล้วก็ห้าเข้าล่างนะคะ ไปค่ะ ต่อไปกดเก้าไปค่ะ ได้เจ็ดแปดเก้านะคะ รอบที่ห้าสิบสองไม่เข้าค่ะ หลุดไปหนึ่ง ไปต่อค่ะ เจ็ดค่ะ รอบนี้ได้ห้าหกเจ็ด นี่ค่ะ หกเข้าบน หกเข้าล่าง และเจ็ดก็เข้าบนด้วยเช่นกัน ต่อค่ะ ผลที่มาให้มาคือ ห้าหกเจ็ดเหมือนเดิม เจ็ดเข้าบนค่ะ เทสกันต่อค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์เข้าทั้งบน เอ๊ะ ศูนย์เข้าบน เก้าเข้าบน นี่ค่ะ รอบต่อไปคือเทสไปแทงแล้วนะคะ ได้สามสี่ห้าค่ะ เราเอาผลนี้ไปแทงกันเลยค่ะ กดแทงหวยนะคะ เลือกยี่กีหนึ่งสองสามค่ะ กดสองตัวบนสองตัวล่างสิบเก้าประตูค่ะ กดเลขที่ได้มาเลยค่ะ สาม สี่ ห้า ใส่ราคาค่ะ ใส่ราคาไปที่สิบสองบาทนะคะ นี่ค่ะ ยอดเดิมพันจะอยู่พันสองร้อยยี่สิบสี่บาท วางเดิมพันเลยค่ะ ไปรอดูผลกันเลยค่ะ
A few minutes later.
เงินบวกมาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไป refresh กันดีกว่าค่ะว่าออกอะไร ห้าเข้าล่างนะคะ เห็นไหมคะ สูตรแม่นมาก ไปต่อค่ะ test กันต่อ ผลออกมาที่ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เราเอาเลขนี้ไปแทงเลย กดเหมือนเดิมเลยค่ะ ยี่กี่หนึ่งสองสาม สองตัวบนสองตัวล่าง สิบเก้าประตู ใส่เลขเลยค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง ใส่ราคาค่ะ สิบสองบาทเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปรอดูผลกันเลยค่ะ
A few minutes later.
เงินบวกมาอีกแล้วค่ะ รอบนี้บวกสูงเชียวไปดูซิ เข้าบนล่างเลยไหม จริงด้วยค่ะ เก้าเข้าบนนะคะ ส่วนศูนย์เข้าล่าง นี่ค่ะ เราได้เงินมาเป็น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะ สูตรนี้ใช้ได้จริงๆนะคะ พิสูจน์เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากได้สูตรดีๆแบบนี้อย่าลืมแอดมานะคะ ที่ ไลน์ แอด แอดสามารถโปรค่ะ มีทั้งสูตรดีๆของยี่กีเนี่ยค่ะ เกือบร้อยเลย แล้วก็ยังมีกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ใครอยากเข้ามาในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราก็แอดมาเลยนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องและกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอดสามารถโปร